สวัสดีค่ะ มื้อนี้เมนูข้าวมันไก่สำหรับพนักงานจ้า ได้ไก่มาสองตัวใหญ่ๆเลยจ้า เตรียมตัวจะลงหม้อแล้วจ้า เมนูนี้เป็นเมนูที่บ่ได้เฮ็ดดู๋เดะจ้า โดนโดนเฮ็ดเทื่อหนึ่งเพราะว่าบ่มีเวลา ตอนนี้น้ำในหม้อกำลังเดือดจ้า ไก่เตรียมตัวจะลงในหม้อแล้ว เชฟเพิ่นจะเอาไก่ลงไปลวกก่อนจ้า เพื่อให้หนังมันตึง ไก่จะได้แซ่บ เป็นสูตรของเพิ่นเองเลยจ้า ลวกไก่เสร็จทั้งสองตัวก็เอาไปต้มเลยจ้า ช่วงจังหวะที่รอไก่สุก ตุ๋นไปเรื่อยๆ ก็ต้องไปเฮ็ดงานอย่างอื่นรอจ้ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาในการทำงาน รอไก่สุกไปนำ เฮ็ดงานไปนำ เตรียมงานไปพร้อมหันกลับคืนมาเบิ่งไก่นำจ้า ว่ามันใกล้จะได้ที่ไป ถ้าได้ที่แล้วก็เตรียมตัวจะเอาขึ้นจากหม้อจ้า บ่ซั้นนี่มันจะเปื่อย ยกขึ้นมาก็จะขาดออกไปเลย กินบ่แซ่บจ้า ข้าวมันไก่ต้องหนังนุ่มๆ เนื้อนุ่มๆ ไก่ของเราก็ได้ที่แล้วจ้า สุกแล้ว เดี๋ยวก็จะยกขึ้นมา ออกมาใส่กะละมังวางไว้พักให้เย็นจ้า เตรียมตัวจะสับ ช่วงจังหวะที่รอไก่เย็นก็ต้องมาเฮ็ดน้ำซุปกันก่อนจ้ะ น้ำซุปเตรียมตัวเพื่อจะเอาไปหุงข้าวจ้า เตรียมตัวหุงข้าวมันไก่กันจ้า ใส่ใบเตยหอมๆ เป็นสูตรของเชฟเองเด้อจ้า เตรียมเครื่องเฮ็ดน้ำจิ้มข้าวมันไก่จ้ะ เอาทุกอย่างที่วางอยู่ตรงหน้านี่ไปปั่นรวมกัน บ่กินเผ็ดจ้าร้านนี้ มื้อนี้ได้เลือดเป็ดมาแทนเลือดไก่เด้อจ้า หาซื้อเลือดไก่บ่ได้จ้ะ เลยใช้เลือดเป็ดแทน ก็เอาลงไปต้มจ้ะ ประมาณสิบห้านาที เพราะว่าเลือดเป็ดเขาเฮ็ดสุกมาแล้วสำเร็จรูป เราก็ซื้อเป็นก้อนมาแบบนี้ล่ะ หาซื้อเลือดไก่ยากจ้า อยู่นี่ก็ใช้เลือดเป็ดแทน แซ่บคือกันจ้า นุ่มๆ ถ้าบ่รู้ก็คิดว่าเป็นเลือดไก่ล่ะจ้า เอาน้ำจิ้มที่เราปั่นทั้งหมดเมื่อกี้นี่เอามาตั้งหม้อให้เดือดค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ปรุงตามชอบเลยเด้อจ้า หวาน เปรี้ยว เค็ม เสร็จแล้วก็หันมาหุงข้าวมันไก่ต่อจ้ะ ต้องคนไปเรื่อยๆเด้อจ้า บ่ซั้นจะติดหม้อ คนไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วจ้า ข้าวมันไก่หอมๆ นุ่มๆ เป็นสูตรของเชฟเองเลยเด้อจ้า มื้อนี้เฮ็ดเป็นแบบเร่งรัดเร่งด่วน ปกติต้องใช้เวลาโดนกว่านี้จ้ะ ในการเฮ็ดข้าวมันไก่ หันไปสับไก่แล้วก็มาจัดใส่จานเลยจ้า ผู้ใดมักแตงหลายก็ใส่หลาย เลือดมักหลายก็ใส่หลายๆ บ่มักหลายก็ใส่น้อยๆจ้ะ ผู้บ่มักเลือดก็มี อาหารสำหรับพนักงาน ข้าวมันไก่เชฟอีท เมนูนี้บ่ได้กินง่ายๆเด้อจ้า เพราะว่าเชฟบ่มีเวลาเฮ็ด เอาไว้แบบว่างอีหลีจั่งค่อยสิมีเวลามาเฮ็ดให้เด็กๆกิน ข้าวมันไก่อร่อยอร่อย ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ